สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ที่รักทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับฉันนักเรียนจำได้ไหมครับว่าเมื่อหลายชั่วโมงก่อนเนี่ยคุณครูได้สอนเกี่ยวกับสามัคคีเพศคำฉันซึ่งเป็นสาระวรรณคดีและวรรณกรรมและวันนี้ครับเมื่อเราเรียนรู้สามัคคีเพศคำฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะนำความรู้ฉันในเรื่องสามัคคีเพศมาเรียนรู้ต่อในความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับฉันครับผมเช่นเคยนะครับเมื่อพบครูประจักษ์ที่ไหนต้องพบกับคำถามชวนคิดครับและในวันนี้ครับคุณครูจะชวนนักเรียนคิดในประเด็นต่อไปนี้ครับนักเรียนคิดว่านักเรียนจะต้องมีความรู้อะไรบ้างหากนักเรียนจะต้องแต่งฉัน1บทนักเรียนคิดว่านักเรียนจะต้องมีความรู้อะไรบ้างหากนักเรียนจะต้องแต่งฉัน1บทนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันและสุดท้ายครับนักเรียนจะได้คำตอบของคำถามชวนคิดในวันนี้ครับตามความรู้สึกของคนทั่วไปฉันเป็นคำประพันธ์ที่แต่งยากอ่านยากและเข้าใจยากคำประพันธ์ประเภทนี้จึงมีเผยแพร่น้อยมากในปัจจุบันซึ่งแท้ที่จริงแล้วฉันมีหลายประเภทฉันที่แต่งได้ง่ายก็มีและการใช้คำในฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำยากเสมอไปดังตัวอย่างวิชุมมาลาฉัน8ของนายชิดบูรทัศน์ที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องสามัคคีเพศคำฉันดังนี้ครับแรมทางกลางเถื่อนห่างเพื่อนหาผู้หนึ่งใดนึกดูเห็นใครไปมี
หลายวันผันล่วง
เมืองหลวงธานีนามเวสาลีดุ่มเดาเข้าไป ผูกไมตรีจิตเชิงชิดชอบเชื่องกับหมู่ชาวเมืองฉันอัจฉาใส เล่าเรื่องเคืองขุ่นวาวุ่นวายใจจำเป็นมาในด้าวต่างแดนตนนี่คือวิชุมมาลาฉัน8นะครับและต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างของภุชงคปริยาตฉัน12จากวรรณคดีเรื่องอิลราชคำฉันของพระยาศรีสุนทรโวหารผันสาลักษณ์ชโดดุกกระดี่โดดสลาดโลดยะหย่อยหย่อยกระเพื่อมน้ำพระพร่ำพลอยกระชอกฉานกระฉ่อนชน กระซ้อยซ่าสวายซิลระรี่ริ้วละวาดวนประมวลมัดฉะแปมปนประหลาดเหลือจะรำพัน หรือจะเป็นตัวอย่างจากอินทรวิเชียรฉันท์11เน้นย้ำว่าฉันชนิดนี้อ่านว่าอินทรวิเชียรฉันท์11ไม่ใช่อินทระนะครับต้องออกเสียงกล้ามด้วยนะในมงคลสูตรคำฉันท์พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว1คือบอกคบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด1คบกับบัณฑิตเพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชาอภิปูชนีชน ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีนะครับนี่คือตัวอย่างจากอินทรวิเชียรฉันท์11นะครับนอกจากนี้ยังมีฉันท์ชนิดอื่นๆอีกที่ไม่ยากนักนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสามารถอ่านเข้าใจได้และอาจหัดแต่งได้ตามศักยภาพของบุคคลอาจใช้เวลาบ้างสำหรับนักเรียนในระดับนี้จึงได้เลือกนำมาให้นักเรียนฝึกแต่งเพียง2ชนิดชนิดที่1ก็คือวิชุมมาลาฉันท์8ครับผมต้องบอกก่อนว่าวิชุมมาลาฉันท์8เนี่ยฉันเป็นฉันที่มีลีลาเปล่งสำเนียงยาวดุจสายฟ้าแลบที่มีรัศมียาวนะครับและอีกหนึ่งชนิดที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ฝึกแต่งฝึกเรียนรู้ก็คืออินทรวิเชียรฉันท์11นะครับคือฉันที่มีลีลาอันรุ่งเรืองงดงามประดุจสายฟ้าซึ่งเป็นอาวุธของพระอินทร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้ในส่วนของวิชุมมาลาฉันท์8และในคาบเรียนต่อไปจะเรียนรู้ในส่วนของอินทรวิเชียรฉันท์11นะครับนอกจากกวีจะใช้ฉันท์สำหรับแต่งเรื่องราวที่ต่อเนื่องยืดยาวมีเค้าโครงเรื่องมีบทพรรณนาบทสนทนาคติธรรมดังเช่นวรรณคดีเรื่องสมุทโคตคำฉันท์อนิรุทธคำฉันท์กฤษณาสอนน้องคำฉันท์มาจนถึงอินลราชคำฉันท์สามัคคีเพศคำฉันท์แล้วกวียังใช้ฉันท์ในการแต่งบทประพันธ์ขนาดสั้นเพื่อวัตถุประสงค์และโอกาสต่างๆกันเช่นแต่งเป็นบทสดุดีบทบูชาพระคุณครูบาอาจารย์บิดามารดาและบทอวยพรเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆต่อไปเป็นประเด็นของการใช้คำในการแต่งฉันท์ฉันเป็นคำประพันธ์ที่คนไทยรับมาจากวรรณคดีบาลีภาษาบาลีเป็นภาษาที่มีการใช้เสียงหนักเสียงเบาหรือเสียงครุละหุโดยกำหนดไว้ว่าคำละหุหมายถึงคำพยางค์ที่ประสมสระเสียงสั้นในแม่กอกาเท่านั้นเช่นจะสิรุนี่คือ1พยางค์ธุระชนะสุริ2พยางค์สวนะสุริยะ3พยางค์ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้คือคำละหุ1พยางค์2พยางค์และ3พยางค์หรือหลักการจำง่ายๆเทคนิคการจำคำละหุสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเทคนิคการจำคำละหุสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดสระเสียงสั้นคือคำคำนั้นหรือพยางค์พยางค์นั้นจะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นและต้องไม่มีตัวสะกดนะครับเมื่อเรารู้จักคำละหุแล้วต่อไปเป็นคำครุเก่งมากครับคำครุหมายถึงคำพยางค์ต่างๆที่ไม่ใช่คำละหุได้แก่คำในแม่กอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวและคำที่มีตัวสะกดทุกมาตราเช่นนา รี เสา วัน นี่คือคำครุ1พยางค์โสภา ธาดา วันชัย2พยางค์นารีรัตน์เมืองเชียงใหม่ สัญชาติไทย3พยางค์ครับและหลักการจำคำครุมีหลักการจำง่ายๆว่ามีตัวสะกดเหมาหมดเป็นครุหลักการจำทั้งคำครุและคำละหุนะครับคำครุมีตัวสะกดเหมาหมดเป็นครุต่อไปนะครับคำละหุไม่ กดไม่กดคือไม่มีตัวสะกดและต้องเป็นสระเสียงสั้นนี่คือคำละหุนะครับเนื่องจากฉันต้องใช้คำครุคำละหุมากคำไทยแท้จึงไม่เพียงพอเมื่อไม่เพียงพอเกิดอะไรขึ้นเราจึงต้องจำเป็นอาศัยคำศัพท์จากภาษาบาลีสันสกฤตมาดัดแปลงให้เหมาะสมและไม่ขัดกับหลักภาษาตัวอย่างการดัดแปลงเช่นบางครั้งกวีต้องการคำละหุ3คำเรียงต่อกันให้มีความหมายว่าใจ ซึ่งคำว่าใจนั้นมีอยู่มากในภาษาบาลีสันสกฤตเช่นฤดีหฤทัยมนัสมโนเราก็ต้องเลือกคำให้เหมาะสมอาจเลือกคำว่าหทัยจากหทัยนะครับแค่2พยางค์เราต้องการเป็น3พยางค์ก็กลายเป็นหทยะถ้าจะเรียกตามหลักก็คือออกเสียงเป็นละหุละหุละหุหทยะซึ่งไม่ขัดกับหลักภาษาเดิมเพราะคำในภาษาบาลีว่าหทยะมีอยู่แล้วนะครับ หรือตัวอย่างคำว่าวระซึ่งแปลว่าดีแปลว่าประเสริฐอาจออกเสียงให้เป็นคำว่าวรก็จะได้คำครุหากออกเสียงเป็นวระก็จะเป็นละหุกับละหุหรือออกเสียงเป็นวระก็จะเป็นครุกับละหุหรือแม้แต่เพิ่มสระอาที่พยางค์หลังให้เป็นวราก็ได้เพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบบังคับในการแต่งฉันนะครับทั้งนี้ครับนักเรียนคำที่นำมาใช้ต้องมีความหมายตรงตามที่ต้องการและดัดแปลงโดยไม่ให้ผิดการรับคำบาลีสันสกฤตมาใช้ในภาษาไทยตัวอย่างเช่นคำว่าหทัยเราจะเปลี่ยนเป็นหาชัยยะแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ผิดทันทีหรือแม้กระทั่งคำว่ารุกขะเปลี่ยนเป็นรุกขีรุกโขก็ไม่ได้แต่กลายเป็นเปลี่ยนเป็นรุกขาได้อย่างเดียวสังเกตไหมครับว่าคำคำหนึ่งไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนได้ตามใจเราต้องการต้องเปลี่ยนให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของการรับคำในบาลีสันสกฤตมาใช้ด้วยนะครับหลักพื้นฐานที่ใช้ในทางปฏิบัติได้ดีที่สุดในการแต่งนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะแต่งฉันมันต้องมีหลักการอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่าหลักพื้นฐานที่สำคัญที่สุดและนำไปสู่การปฏิบัติได้ดีที่สุดก็คือต้องจดจำหรือดูจากฉันให้ต้นแบบให้แม่นยำ แปลไทยเป็นไทยให้ง่ายขึ้นก็คือนักเรียนต้องรู้จักฉันทลักษณ์ของฉันประเภทนั้นให้แม่นยำฉันมีลักษณะบังคับง่ายๆ2ประเภทดังที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจใช้เป็นฉันต้นแบบได้อย่างดี ควรระลึกไว้ว่าฉันท์ต้นแบบควรเลือกใช้สัก2บทเป็นอย่างน้อยถ้าใช้เพียง1บทอาจขาดระเบียบบังคับเรื่องการส่งสัมผัสระหว่างบทนี่คือหลักในการแต่งฉันท์นะครับสิ่งหนึ่งคือต้องรู้จักฉันทลักษณ์ที่แม่นยำต่อไปครับนักเรียนหลังจากเรารู้กฎเกณฑ์การแต่งฉันท์กันเรียบร้อยแล้วเราจะมาเรียนรู้หลักการแต่งฉันท์ที่มีชื่อว่าวิชุมมาลาฉันท์8นักเรียนสังเกตไหมครับว่าภาพที่ครูนำมาให้นี่คือแผนผังแสดงฉันทลักษณ์ของวิชุมมาลาฉันท์8นะครับจากแผนผังที่ข้างต้นแสดงให้เห็นว่าวิชุมมาลาฉันท์บท1มี4บาทนะครับบาท1มี2วรรคทุกวรรคมี8คำและเป็นคำครุทั้งหมดหรือเรียกว่าเป็นคำครุล้วนนั่นเองนะครับการรับส่งสัมผัสมีระเบียบดังต่อไปนี้ครับบาทที่1คำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2ในบาทเดียวกันและคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบาทที่1จะส่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่1ในบาทที่2บาทที่3คำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2ในบาทเดียวกันและคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบาทที่3ต้องรับสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบาทที่2และรับสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่1ในบาทที่4นะครับหากนักเรียนแต่งมากกว่า1บทคำสุดท้ายของวรรคที่4ของบาทที่4ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่2บาทที่2ในบทต่อไปนะครับนี่คือการอธิบายแผนภาพแผนผังฉันทลักษณ์ของวิชุมมาลาฉันท์เมื่อสักครู่นี้ครับ ในเบื้องต้นหากจะแต่งฉันท์ผู้แต่งต้องมีแนวความคิดและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าจะแต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพื่อประโยชน์ใดและใช้ในโอกาสใดการแต่งฉันท์ก็เช่นเดียวกันผู้แต่งต้องวางแนวความคิดไว้ให้ชัดเจนอาจเขียนเป็นผังมโนภาพหรือเขียนเป็นหัวข้อแนวความคิดสังเขปไว้ก็ได้นี่คือเบื้องต้นของการแต่งฉันท์นะครับต้องกำหนดแนวคิดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนก่อนว่าจะแต่งในโอกาสใดนะครับแล้วก็มาทำเป็นหัวข้อย่อยๆว่าจะกล่าวถึงอะไรบ้างเมื่อได้แนวคิดที่ชัดเจนแล้วก็ลงมือแต่งครับตามลักษณะบังคับของฉันท์ประเภทนั้นๆซึ่งอาจปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยให้ผิดไปจากแนวความคิดเดิมบ้างก็ได้แต่ สาระสำคัญต้องคงไว้ และในการแต่งต้องใช้ความคิดในการเลือกคำอย่างพิถีพิถันอาจใช้พจนานุกรมต้องเน้นย้ำว่าการเลือกคำอย่างพิถีพิถันเราต้องใช้พจนานุกรมเป็นตัวช่วยในการเลือกเฟ้นถ้อยคำและตรวจสอบความหมายตลอดจนวิธีการสะกดให้ถูกต้องด้วยนะครับต่อไปนี้ครับนักเรียนเป็นตัวอย่างการแต่งวิชุมมาลาฉันท์8ที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาไปพร้อมๆกันครับวิชุมมาลาฉันท์8ในครั้งนี้วัตถุประสงค์ในการแต่งก็คือแสดงความระลึกถึงผู้ประสบอันตรายจากคลื่นสึนามิจำได้ไหมเอ่ยเราเคยเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่หลวงของประเทศไทยที่ฆ่าชีวิตคนจำนวนมากนะครับนั่นก็คือสึนามินั่นเอง แนวความคิดในการแต่งต้องการจะสะท้อนอะไรบ้าง ความรู้สึกเศร้าสลด ผู้คนล้มตายจำนวนมากนับหมื่นนับแสน และความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ นี่คือแนวความคิดในการแต่ง มาดูเลยครับว่า เมื่อได้แนวความคิดเราก็ต้องแต่ง ต้องบอกก่อนว่าครูจะอธิบายดังต่อไปนี้นะครับ ที่ครูนำมานี้เป็นการร่างก่อน พอร่างเสร็จแล้วครูจะบอกว่าตรงไหนที่ควรแก้ไขควรปรับปรุงเพราะอะไร บทที่ 1 บอกว่า โอวาน่าเศร้า เมื่อเฝ้ามองดู เห็นหน้ากันอยู่ของผู้หญิงชาย หลายพวกเผ่าพง มาปลงปิดหาย วิบเดียววอดวาย ดิ่งดับลับพลัน บทที่ 1 นะครับ บทที่ 2 คลื่นยักษ์ถาโถม จู่โจมเร็วรี่ นับหมื่นชีวี ถึงคาดพร้อมกัน ห่อนเว้นวางใครใยดับดังนั้น ยิ่งนึกยิ่งหวั่น อกสั่นขวัญบิน นี่คือบทที่ 2 บทที่ 3 ครับผม หนาวจิตคิดดูเราอยู่ห่างไกล ยังแสนเสียวไส้หมดหวังพังพิน แต่ถึงอย่างไรคนไทยไม่สิ้น เจ้าจอมภูมินทรงซับน้ำตา ในบทที่ 3 นี้นะครับ นี่คือฉบับร่างนะ มีข้อน่าสังเกตตรงคำว่ายังแสนเสียวไส้ ต้องบอกก่อนว่าคำว่ายังแสนเสียวไส้เนี่ยเป็นสำนวนที่ทำให้เมื่อฟังหรืออ่านแล้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นในทางตลกหรือทางไม่เป็นทางการและไม่สะท้อนอารมณ์ของความสูญเสียเท่าไหร่ เราควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นยังแทบขาดใจ พอเปลี่ยนเป็นยังแทบขาดใจทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้ถ้อยคำถ้อยความมันเน้นหนักทำให้เกิดอารมณ์ร่วมนะครับ นอกจากนั้นครับ แต่ถึงอย่างไรคนไทยไม่สิ้น ตรงนี้ก็ต้องแก้ใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าคนไทยไม่สิ้นอะไรมันเป็นสำนวนแบบสำนวนที่ไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นสุนทรียะหรือโวหารทางวรรณศิลป์ ลองแก้ใหม่นะครับ เป็นยังแทบขาดใจหมดหวังพังพิน แต่ระลึกนึกไปชาวไทยใช่สิ้น นักเรียนสังเกตไหมว่าพอเปลี่ยนสำนวนใหม่จากเดิมคือ แต่ถึงอย่างไรคนไทยไม่สิ้น และดูเป็นสำนวนธรรมดาธรรมดาพอเปลี่ยนใหม่เป็น แต่ระลึกนึกไปชาวไทยใช่สิ้น ผันวิชุมบทนี้แหละดูดีขึ้น จอมเจ้าภูมินทรงซับน้ำตา ที่ครูทำสัญลักษณ์สีแดงไว้ครูกำลังจะบอกนักเรียนว่า เมื่อในบทที่ 3 นี้เรากล่าวถึงเจ้าจอมภูมินทรงซับน้ำตา ความของฉันบทนี้ยังไม่จบครับนักเรียน ถ้าเราจบแค่นี้คือเนื้อความไม่จบเหมือนกับว่ามันไม่สละสลวยและไม่ได้ความ ถ้าลงว่าจอมเจ้าภูมินทรงซับน้ำตา ผู้แต่งจะต้องแต่งต่ออีกอย่างน้อย 1 หรือ 2 บท เพื่ออธิบายขยายความว่าจอมเจ้าภูมินเนี่ยทรงซับน้ำตาอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ และบทที่ 4 ของสึนามิแต่งไว้ว่า ชาวไทยคลายโศกวิบโยกยากเข็นแปรเปลี่ยนให้เป็นสมบัติพัฒนา สร้างสรรค์บ้านเมืองรุ่งเรืองทันตามีองค์ราชาเป็นมิ่งขวัญเทินอย่าลืมนะครับนักเรียนว่าหลังจากที่เราแต่งแล้วนะครับเราจะต้องกลับมาอ่านทวนและปรับคำให้เหมาะสมซึ่งในบทนี้นะครับพบจุดที่ต้องแก้ไข2จุดด้วยกันนักเรียนนึกออกไหมเอ่ยว่าจุดไหนบ้างจุดแรกก็คือคำว่าสมบัติพัฒนานะครับถ้าเป็นสมบัติพัฒนาเนี่ยเนื้อความจะไม่ได้จึงเปลี่ยนใหม่เป็นพลวัตพัฒนาซึ่งคำว่าพลวัตหมายถึงพลังในการขับเคลื่อนเมื่อนำมารวมกันแล้วจะได้ทั้งรสคำและรสความและในจุดที่2ครับคือคำว่ามิ่งขวัญเป็นมิ่งขวัญเทินต้องเปลี่ยนเป็นขวัญชาติเทินทำไมถึงเป็นมิ่งขวัญเทินไม่ได้ไม่ผิดนะครับแต่แค่ว่าเป็นมิ่งขวัญเทินเนี่ยเป็นสำนวนที่ดูดาดดื่นจนเกินไปเราจึงต้องปรับใหม่ให้กระชับได้ใจความและเป็นที่ประทับใจจึงเปลี่ยนเป็นเป็นขวัญชาติเทินนะครับผมและนี่คือการเรียนรู้เกี่ยวกับฉันท์คุณครูได้นำวิชุมมาลาฉันท์8มาให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกแต่งฝึกวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการแต่งฉันท์ที่ดีจะต้อง 1. รู้ฉันทลักษณ์ของฉันท์ประเภทนั้นๆ 2. กำหนดจุดประสงค์วัตถุประสงค์ในการแต่งนะครับ 3. แตกออกมาเป็นแนวคิดว่าเราจะกล่าวถึงเรื่องอะไรบ้างและ 4 นะครับเราต้องแต่งฉบับร่างก่อนพอร่างเสร็จมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้ฉันท์ที่ไพเราะทั้งเนื้อหาและน้ำเสียงของการอ่านนะครับและเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคาบเรียนนี้แล้วนะครับกับกิจกรรมท้ายบทเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ครับหลังจากเราเรียนรู้เรื่องการแต่งวิชุมมาลาฉันท์นักเรียนต้องฝึกแต่งครับให้นักเรียนทุกคนฝึกแต่งวิชุมมาลาฉันท์จำนวน2บทในประเด็นพรรณนาความงามของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่นักเรียนประทับใจและในคาบเรียนหน้านะครับเราจะกลับมาเรียนรู้การแต่งฉันท์กันอีกหนึ่งประเภทนั่นคืออินทรวิเชียรฉันท์11นะครับนักเรียนไปศึกษาฉันทลักษณ์มาให้ดีนะครับแล้วกลับมาพบกับคุณครูในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน